สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ ซึ่งเมื่อนี้ส พาโชคก็ได้มีโอกาสนำเสนอ เทปวิดีโอของเจเจสอนคนฝันแม่นครับซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานอีสานใต้ครับคนกับช้างครับพี่น้องครับ อย่างไรพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปพบกับเจเจสอนครับ ว่าเพิ่นสิเว้าจังใดเพิ่นได้ตัวใดครับ ซึ่งเพิ่นฝัน ได้ตลอดครับเพิ่นแม่นตลอดครับเจเจสอนนี่ครับจังใดก็ พี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณคนกับช้างมาในโอกาสนี้ด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ
FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างทุกท่านด้วยครับเด้อนะครับมื้อนี้เราก็เดินทางมานะครับผมนะครับมาถึงมาฮอดนะครับผมเจ๊สอนคนฝันแม่นนะครับผมนะครับแต่งวดที่ว่าเพิ่นฝันงวด22นะครับผมเราก็บ่มีเวลาได้ตามนักเที่ยนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสสวัสดีครับผมเจ๊สอนสวัสดีครับ จะได้สบายดีบ่ครับผม
เออสบายดีอยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ติ
นอนหลับฝันดี
ครับเป็นจะได้เนาะเอ้าคือให้หยังมาบ่ครับนี่
เอาหญ้าให้กินยามมื้อแลงเข้าคอก
โอ้ซื้อหยังล่ะครับนี่
มาเฮก้องฟ้า
เจสอนเด็ด YouTube บ่ครับนี่
เฮ็ด ช่อง
ซื้อหยังครับช่อง
มาเฮก้องฟ้า
มาแห่กองฟ้า
จ้า
มีคนติดตามหรอบ่ครับนี่
มีอยู่หากแต่บ่ทันหลายฝากกดติดตามนำแน่
โอ้ฝาก
มา
เฮ็ดเกี่ยวกับหยังครับผม
ก็ชีวิต เลี้ยงมาชีวิตชาวบ้านเฮานี่ล่ะอยู่คนกับหมาอยู่นำกัน เลี้ยงกันไป
หลังจากที่ฝันงวด22เนี่ยก็ทางทีมงานบ่ได้ตามนี่เทียเนาะเจสอนนะครับผมตามมาเทียนึงบัดนี้ก็หลังจากนั้นก็บ่ได้ตามมาอีกเทียกับมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะมื้อนี้เจสอนมีความฝันฝันดีแล้วบ่ครับผมพูดจังไดครับงวดนี้ครับ
แม่น ก็ว่าฝันดีอยู่ได้ละงวดนี้
มันเป็นจังไดคือความฝันว่าให้ฟังได้บ่
ฝันว่านี่เขาส้นรถขังทั้งขังรถคันนี้เลยนี่
รถหยังรถไว้เข็นมานี่บ่ครับ
เรียกรถเข็นมานี่แหละโอ้ย ฝันอยู่หมดคืนแต่เรื่องเดียวเดียวเสียใจกับพองว่าเขาส้นข้างหลังข้างๆเพิ่นว่า
ต้นข้าง
ส้นข้างรถคันนี้ล่ะเพิ่นว่าแต่ว่างวดก่อนนั่นทะเบียนรถคันนั่น629มันออกเลยเด้
629ทะเบียนเก่านั่นบ่
แม่นทะเบียนเก่า
อันนี้ทะเบียนใหม่บ่ครับนี่
อันนี้ทะเบียนใหม่นี่ไปจดทะเบียนมาใหม่
ทะเบียนตัวใดบ่ โอ้
629ซื้อลอตเตอรี่น้ำได้สิ
โอ้คือจับเลยครับเจสอน
นี่ซื้อลอตเตอรี่ได้แล้ว
ซื้อลอตเตอรี่พร้อม
นี่
ใส่07โอ้ตรงกับเลขทะเบียนเลยตัวนี้
นี่5807
5807ได้3ตัวเลยทีนี่ โอ้ได้3ตัวเลยครับพี่น้อง5807 5807นะครับลอตเตอรี่เจสอนซื้อแล้ว นี่นะครับเด้อพี่น้อง FC นะครับผมนะครับเจสอนซื้อแล้ว507ฝันครับ
ฝันว่าเขาตำข้างรถเพิ่นนะ
ก็มีโอกาสเนาะคันฝันแนวนี้เนาะตามจังหวัดก้อนเนี่ยที่ว่าฝันว่าทะเบียนเก่านั่นฝันลักษณะแบบนี้ติ
จังวะ ฝันลักษณะแบบนี้แหละฝันว่าเขาส้นข้างหน้าตัวนั้นนั่น เลข ก็ไปจดทะเบียนใหม่เนาะตัวเก่าน่ะมัน629
ตัวเก่าน่ะ
ตัวเก่าน่ะ
629ออก29งวดที่ผ่านมา
โอ้29สิผ่านมา อันนี้ไปจดทะเบียนมาใหม่นี่ก็เลยได้ใหม่
ครับผม นะครับก็บ่แน่เนาะนะครับผมนะครับ07นะครับเดี๋ยวซูมให้พี่น้องมึงก่อน โอ้ สรุปแล้วให้พี่น้องลงทุนกับลงทุน0770นี่ติ
แม่นล่ะค่ะรูดเลยศูนย์
หลุดศูนย์
รูดศูนย์
มักศูนย์บ่ครับงวดนี้
มักศูนย์
ครับ
00หอด09รูดไปรูดพี่น้องหาจำเป็น
ครับผมเจสอนคนฝันแม่นจากงวดก่อนเนาะฝันว่าอย่างก็สมัยงวด22เนี่ยฝันว่าจะเด็กคือว่าถือคักถือแน่ติงวด22ว่างั้น
จ้ะ อัน22ก็ฝันว่าเขามาให้เลยแหละเนาะ22เนาะ
เขาให้เอามาให้เลย
เอามาให้เลยแหละเนาะผู้เฒ่าเอามาให้22
งวดนี้มีตัวมักอีกเป็นพิเศษอีกบ่ตัวอื่นมีบ่ครับสำหรับเจสอน
ตัวอื่นก็บ่ว่าปานใดนะก็ว่าจากมักศูนย์นี่แหละให้รูดศูนย์นี่แหละ
มักศูนย์แห้ง
แม่น
แต่กับ1 5ก็ดังได้เจบ่มีมักแน่ติ
50 51
ขันมีหา0 5 1ให้ที่ศูนย์ไว้ว่านเถอะ
ติดศูนย์ไว้ก็ยังเนาะ
ขันฝันลักษณะแบบนี้มักออกมักมีโศกโลดสำหรับฝันแบบนี้
แม่นสะพัดจังซี่หมานหลุดเด้แต่เก่า
ครับท่านผู้ชมเด้อครับผมนะครับ เอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมสำหรับเจสอนนะครับคนฝันแม่นนะครับผมนะครับหลังจากที่เขาไปตามมาหลายงวดนะครับผมแต่งวด22เนาะที่เจสอนฝันได้2โต๊ะบอกแข็งๆเลยครับว่า22นะครับผมนะครับวันนี้เจสอนกับฝันมาอีกทีนึงก็คือว่าฝันว่ารถตามงวดก่อนเนาะงวดก่อนนี่เป็นรถทะเบียนคันนี้แม่นบ่ครับเจ
ทะเบียนคันนี้ล่ะแต่ว่ามันเป็นทะเบียน629
ทะเบียนเป็น29
แม่น
เอาทะเบียนเก่าไปใส่ครับผม
ทะเบียนเก่าก็บ่จดทะเบียนใหม่บ่ได้เสียภาษีมันก็เลย ตัดออกก็เลยไปจดทะเบียนใหม่
โอ้อันนี้ก็ได้เป็นทะเบียนใหม่
แม่น
เด้อนะครับผมทะเบียนเก่าของเจสอนคือว่าเพิ่นไปจดใหม่เนาะทะเบียนเก่านี่ขาดภาษีนะครับเพิ่นก็เลยไปจดใหม่ตัวเก่านี่มันเป็นเลขอิหยังก่อนเด็กตัวเก่านี่
29
หาง29
แม่น สามตัวมัน629มัน
งวดนี้ก็มาเมืองครับพี่น้องครับทะเบียนใหม่เจสอนฝันแนวเก่าอีกฝันแบบเก่าครับท่านผู้ชมนะครับผม0770เด้อพี่น้องนะครับผมก็ลองไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเมืองเจสอนก็ได้ไปใบหนึ่งแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
มีใบเดียวก็เลยได้ใบเดียว
ครับ 07เน้นมักเป็นศูนย์ครับเจสอนบอกว่านะครับมักแห้งที่สุดก็คือศูนย์นะครับผมให้หูดศูนย์ไปเลยเนาะเจเนาะ
รูดศูนย์ไปเลยแล้วจาก00หอด09ไปแล้ว
00 6 09
จ้ะก็ลงทุนเบิงหา
โอ้ ครับหามีโศกมีหมานำกันเนาะ
เป็น มีโศกมีหมานเป็นจังบุญ
ครับผมนะครับสำหรับ FC นะครับเด้อท่านใดที่อยากจะพอเจสอนกับไปเมืองใดนะครับทางช่อง YouTube เนาะ YouTube ชื่อช่องนะครับเจ
มาแห่กล้องฟ้านี่
พิมพ์คำว่ามาแห่กองฟ้า
แม่นกดติดตามให้นะแม่ฝากช่องนะแม่นี่
โอ้ ครับผมกองฟ้าเนี่ยอายุจะปีเลยครับสำหรับกองฟ้านี่
ที่นี่ก็8 ปีเลยจ้ะ
ที่นี่ก็8
จ้ะ
อ่าน8008สิบ่80บ่กองฟ้า ครับผมสำหรับปีนี้ก็8 ปีแล้วกองฟ้านี่เฮ็ดอีหยังครับผมเอากิจกรรมประจำวันของกองฟ้าเวลาออกหาเงินเนี่ยใส่วิธีแบบใดครับ
ก็มีรถนั่นรถแห่นั่นรถไอ้เด็กน้อยขี่เลาะบ้าน
รถแห่
รถแห่
มาถึงว่าแห่ได้ไปเมืองใดบ่ครับเจ
เบิ่งได้แห่บุญแห่นาคแห่หยัง
ครับพาไปเมืองครับ โอ้ รถแห่
รถแห่ไป
นี่นะครับเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเอาหมาไปแห่เนาะบ้านเขามีสร้างเนาะท่านนี้มีหา
เออมาก
ม้าแห่ก้องฟ้านะครับผมนี่ท่านผู้ชมเด้อนี่ครับม้าแห่ก้องฟ้าอันนี้เบอร์โทรผู้ใดครับเจนี่
อันนี้เบอร์โทรเจเองนี่ล่ะ
โอ้ครับ FC เด้อนะครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดอยากสิโทรมาสอบถามตัวเลขกับเจนะครับผมถ้ามีโชควันนี้ก็โทรเข้ามาได้เด้อนะครับผมจริงกลางเข้ามาได้0624592541นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับอันนี้เบอร์โทรของเจสอนโดยตรงเลยบ่ครับนี่
จ้า
รับสายอยู่หรือเปล่าเนาะ
ก็รับอยู่พี่น้องคนใดโทรมาก็รับสู่สายแล้วถ้าบ่ติดขัดอีหยัง
ครับ โอ้เจสอนก็ยังรับสาย ผมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากสิมีโชคนะครับเจสอนวันนี้เจสอนก็ให้มา07ตัวเดียวโคโลฝัน07แต่ว่าทะเบียนรถนี่ก็จังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนาะนะครับก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเมืองสลับงวดนี้นะครับผมนะครับเจสอนเพิ่นก็มีกิจกรรมกับกิจการของเพิ่นก็คือว่าเป็นหมาแห่รถแห่เนาะนะครับรถแห่
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรนี่แหละจ้ะ เบอร์
แห่แนวใดนะครับผมแห่นาคแห่บุญแห่หยังทุกอย่าง
แห่บุญแห่หยังแห่สุยัง
ชมเห็นนะครับเนาะนะครับก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเมืองสลับงวดนี้นะครับผมนะครับเจสอนเพิ่นก็มีกิจกรรมกับกิจการของเพิ่นก็คือว่าเป็นหมาแห่รถแห่เนาะนะครับรถแห่
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรนี่แหละจ้ะ เบอร์
แห่แนวใดนะครับผมแห่นาคแห่บุญแห่หยังทุกอย่าง
แห่บุญแห่หยังแห่สุยัง
ปกตินี่สิไปหาเงินอยู่ในแถวภาคอีสานสิให้เด็กน้อยคิดสิ
ภาคอีสานให้เด็กน้อยขี่คนละ20 บาท
โอ
คนใหญ่ก็ 50 บาทอ้อมบ้านเฮานี่ล่ะเลาะไป
้ ตามหลักท่านถ้า
แต่บ่ติด
บ่ติดปัญหาโควิดก็ได้เดินทางแล้ว
แม่น จ้ะปานนี้ก็บ่ได้อยู่ดอกก็ไป
พยายามพี่ยามน้องแล้วเนาะ
พยายามพี่ยามน้องทั่วภาคอีสานเฮานี่ล่ะ
ครับผู้ใดขัดเห็นมาแห่กองฟ้าก็อย่าลืมไปทักเด้อนะครับทั้งโซนภาคอีสานถ้าเกิดว่าฟ้าแจ้งเนาะนะครับฟ้าแจ้งอันคือว่ารัฐบาลมันเปิดยังให้ได้สะดวกสะดวกเข้าก็จะได้อันนี้
จ้ะ
เจสอนเด้อสำหรับท่านใดที่เห็นมาในหมู่บ้านนะครับก็สิถามหาเจสอนได้เลยเห็น กองฟ้าบ่กองฟ้าบ่ว่าซั่น
แม่นแล้วก็
นะครับซื้อกองฟ้ามาเพิ่นนะครับผม
รูปรอกองฟ้ารูปรอตัว
ครับผมกองฟ้านะครับเด้อพี่น้องเฮาถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมนะครับเจสอนโชว์ตัวเลขของทีนึงนะครับผมโชว์ตัวที่เจสอนซื้อให้นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล
นี่เดี๋ยวนี่มาโชว์ทางถือกระป๋ายรถเลยได้
FC อัน ครับผมถือกระเป๋ารถเลยติ ใส่
นี่
โอ้คนครับ โอ้ย
เบ้ ยคักเน่
ครับเดียพี่น้อง ตรงกับเลขป้ายรถเลยบ่เจ
แม่นเลยเนาะ
นี่ครับ5807อันนี้ก็5807คือกันครับพี่น้องโอ้เอา เป็นแนวทางเด้อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องครับนำไปลงทุนได้นะครับสำหรับเจสอนนะครับผม เจสอนขอถ่ายรูปรอๆจากรูปนะครับหนึ่งสองสามครับผม ครับผมโอเคครับผมนะครับขอบคุณเจสอนหลายๆครับผมที่ให้แนวทางนะครับเด้อครับผมครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับเด้อสำหรับเจสอนนะครับผมเจสอนก็ให้ไปแล้วนะครับเจสอนก็ให้ไป07นะครับผม07นะครับ507นะครับเป็นเลขความฝันนะครับงวดก่อนเพิ่นก็ฝันได้สี่เลยครับ29เพิ่นบอกว่านะครับ29เพิ่นก็ฝันได้สี่เลยทะเบียนรถเก่าเพิ่น629นะครับผมนะครับทะเบียนมื้อนี้งวดนี้เพิ่นก็ฝันจากที่ท่านผู้ชมรับฟังไปนะครับผมว่า มีรถเพิ่นส้นเนาะส้นข้างนะครับผมนะครับเขาก็เดี๋ยวมาตามให้เลยเด้อพี่น้องนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับปิดให้ทีมงานเราสู่สู่ช่องเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวพี่น้องครับเป็นโฆษณาแป๊บนึงครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมกับเจสอนคนฝันแม่นครับเพิ่นฝันว่า รถเขามาชนรถเพิ่นครับมาชนข้างรถเพิ่นเพิ่นก็ไปจัดลอตเตอรี่ไว้จังซี่แหละครับ5807นะครับพี่น้องก็จะเห็นเนาะครับใบลอตเตอรี่ของเพิ่นครับ เอาจังไดพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ มักชอบก็จัดตามเจสอนก็ได้ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังครับสำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564เนี่ยขอให้พี่น้องเฮาโชคดีถูกกันทุกผู้ทุกคนครับ รวยๆเฮงๆครับ ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับเด้อฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ